เหตุการณ์ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจและระวังอันตรายพยากรณ์อากาศวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวว่าฝนลดลงจากเมื่อวานแต่ภาคใต้มีเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางพื้นที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่าภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากแต่ภาคกลางและตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมาก กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งทำให้เกิดความเสียหายต่อการเดินทางและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ สำหรับภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรทำให้เกิดความเสียหายต่อเรือและการเดินทางทางทะเล การพยากรณ์อากาศนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ชาวบ้านและนักเดินทางควรระวังโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักและคลื่นสูงการเดินทางต้องระมัดระวังและพกร่มและเสื้อกันฝนเมื่อออกนอกบ้านในระยะนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการพยากรณ์อากาศนี้มีความแตกต่างจากวันก่อนและมีการเพิ่มขึ้นในภาคใต้ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีสาเหตุอะไรที่ทำให้ฝนตกมากขึ้นในภาคนี้นั่นเป็นคำถามที่ควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันอันตรายและเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม คุณคิดว่ามีสาเหตุอะไรที่ทำให้ฝนตกมากขึ้นในภาคใต้ความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าใจและติดตามสถานการณ์อากาศในประเทศไทยขอให้เป็นการแบ่งปันความคิดเห็นอย่างเป็นมิตรและมีเหตุผลนะครับค่ะ